สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง และแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ไปชมกันเลยครับผม MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง ขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบ Direct Injection สี่ สูบ สี่ จังหวะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ขนาด เจ็ดสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซลแบบ Center Direct Injection สี่ สูบ สี่ จังหวะ ในส่วนของปริมาตรของกระบอกสูบแทรกเตอร์ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี นะครับ ส่วนปริมาตรกระบอกสูบของแทรกเตอร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี นะครับ ถือว่าแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ นี้จะ มีกระบอกสูบที่ใหญ่กว่านะครับ ถึงทำให้แรงม้านั้นมากกว่าของ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ แต่ในส่วนของ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นั้นจะมีเทอร์โบด้วยอ่าแต่ เอ็ม เจ็ดสิบ นั้นจะไม่มีเทอร์โบนะครับแปดเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง และมีเกียร์เปลี่ยนทิศทางแบบ synchro shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ก็จะเหมือนกัน MU ห้าเจ็ด และ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ถังน้ำมันนะครับผมก็จะบรรจุเชื้อเพลิงได้ที่ หกสิบห้า ลิตรนะครับของ MU ห้าเจ็ด และ เอ็ม เจ็ดสิบ ก็เหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ตรงเปิดน้ำมันนะครับ ในส่วนของ MU ห้าเจ็ด นะจะเป็นแบบกุญแจอ่ากุญแจล็อกไว้นะครับ ให้มาเปิดในส่วนของ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับก็ เปิดได้เลยนะครับหมุนนะครับเรามาดูในส่วนของยางนะครับของ MU ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ และขนาดยางของล้อหลังนะครับ MU ห้าเจ็ด อ่าจะอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับผมอ่าเราจะสังเกตได้ที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับกับ MU ห้าเจ็ด นะครับ จุดสังเกตจะอยู่ตรงนี้นะครับเบอร์ยางนะครับผมในส่วนของล้อหลังนี้ ตัว เอ็ม เจ็ดสิบ จะขอบใหญ่กว่านะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นี้จะขนาด สิบหกจุดเก้าขีดสามสิบ ความสูงใต้ท้องรถ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับเท่ากันนะครับกับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผมส่วนของน้ำหนักแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ น้ำหนักนะครับเฉพาะตัวรถไม่รวมใบมีดไม่รวม เหล็กถ่วงล้อนะครับผมอยู่ที่สองตันเก้าสิบนะครับผมอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับตัวรถอย่างเดียวไม่รวมใบมีดไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับน้ำหนักอยู่ที่สองตันสี่นะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงผานบุกเบิกผานพ่วนนะครับผม เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อ่าใส่ผานบุกผานพ่วนรวมกับ เอ็ม เจ็ดสิบ ได้นะครับผมอ่าและยังสามารถใส่รวมกับ เอ็ม หกสิบ ได้พร้อมนะครับสำหรับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับแต่จะแตกต่างกันที่ขนาดใบผานนะครับ เอ็ม หกสิบ นะครับขนาดใบพานจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบ นั้นขนาดใบพานจะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะครับและโรตารี่อ่าโรตารี่เนี่ยจะเป็นของ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด โดยเฉพาะเลยนะครับผมโรตารี่ขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับผมอ่าคลิปนี้ยังมาจบนะครับผมเดี๋ยวจะพาให้พี่น้องนะครับผมไปชมเกษตรกรนะครับที่ใส่แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผมว่าซื้อไปแล้วใส่งานไปแล้วรู้สึกเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวไปฟังจากผู้ใส่งานจริงครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
เขาสิใส่จักชั่วโมง ยี่สิบไร่นี่ คือให้นี่ให้ใหญ่บ่ยี่สิบไร่นี่ประมาณสี่ชั่วโมงนี่คือจบมันสั่งให้จบคือจบ
สี่ชั่วโมงจบ
แต่ว่ากับเวลาพักมันก็มีให้มันคือเก่าล่ะบ่ใช่ว่าเขาสิเฮ็ดตลอด เขาก็มีเวลาให้หายใจมันคือกันล่ะเขาสู้มัน เขาก็เขาก็มีมันก็ต้องมีคือกัน
ครับ แม่น
แม่นบ่มันต้องคิดใจเพิ่นใจโตคือกันมันก็มีใจคือกันรถก็ได้บ่ใช่ว่าบ่มีใจเด้
อืม
เอาโอเคยอมเราโอเคอยู่ผ่านอยู่แค่นั้นล่ะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองเยี่ยม
ถือว่าคุ้ม
อืม
คุ้มค่าคักอยู่ มันใหญ่ ไถเลิกดีแหม แรง
ไถ ไถได้ไวครับ
บ่ว่าไปไสไปเฮ็ดงานทางใดนี่รับจ้างเขาเจ้าก็ พอใจแหม คูโบต้านี่แถวบ้านนี่เขาเจ้าก็ใช้กันหลาย
ครับ
ส่วนมากก็เขาเจ้าก็ไปเอาอยู่นั่นล่ะ จักรเกษตรยนต์นั่นล่ะ
แม่น
ราคานะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับตัวรถบวกใบมีดนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับและ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สี่พัน บาทนะครับผมตัวรถกับใบมีด นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามราคารายละเอียดกับทางฝ่ายขายได้ณโชว์รูมคูโบต้าจักรเกษตรยนต์บ้านหวาทองตำบลหนองไม้สุนอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอยากจะบอกว่ารถแทรกเตอร์ทุกรุ่น ฟรีดาวน์อ่านะครับและผ่อนสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับผมหรือว่าลูกค้ามีรถแทรกเตอร์รุ่นเก่าอ่าว่าจะเป็นยี่ห้อของคูโบต้าหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ายี่ห้ออื่นๆนะครับค่ายอื่นนะครับก็สามารถมาตีเทิร์นเป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้าได้นะครับเพราะว่าบริษัทของเรารับตีเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูงนะครับจึงในกะเชิญมาเลือกชมมาเอารายการกับทางฝ่ายขายได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับผม